ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิป Youpik นะฮะ วันนี้แอปพลิเคชัน Youpik นะครับ มีโปรโมชั่นเนาะ มีโปรมา สาม โปรแรงๆครับผม ตอนนี้ฮอตมากเลย ร้อนแรงมาก ไม่ ไม่ทำคลิปไม่ได้แล้ว อันดับแรกนะครับ โปรของ Youpik นะฮะ นี่ครับ โปร เก้าพันหกร้อย บาทเนาะ อ่า เป็นการชวนเพื่อนช็อป Youpik Choice เนาะ อ่า ก็คือแชร์ไม่ต้องทำอะไรมากเลย คือตอนนี้ผมเป็น Youpiker แล้วเนาะ ผมอัปเดต ผมอัปเดตรหัสแล้ว กลายเป็น Youpiker แล้ว ก็แค่ชวนเพื่อนแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูโปรแรกก่อนครับ มันกิจกรรมมันถึงวันที่ สิบสอง นี้นะครับ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง เนาะ อ่า เวลาจำกัดนะครับ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง เป็นการชวนเพื่อนรับเงินสูงสุด เก้าพันหกร้อย บาทเนาะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเวลาที่เขาคูลดาวน์นะครับ อ่า เขานับถอยหลังอยู่ ได้รับรางวัลเพิ่มยังไง ก็คือแนะนำสินค้า Youpik Choice ครับผม อ่า เด็ดๆ เพื่อรับ หนึ่งหมื่น บาทง่ายๆ อืม นี่ฮะ สามชิ้นเนาะ จำนวนสินค้าที่โปรโมทได้ก็คือเราแชร์ไปตามกลุ่ม Facebook ตามกลุ่ม ไลน์ หรือเอาไปโพสต์บน Facebook เรา หรือว่าทักไปใน Inbox หรือญาติพี่น้องต้องการซื้ออะไรเงี้ย อ่า อย่างเช่น สามชิ้นก็ สามร้อย บาทเนาะ สิบชิ้นก็หนึ่ง ก็ไปปาไปพันบาทละ เงินรางวัลที่ได้รับต่อวันคือ หนึ่งพัน บาทเนาะ ก็คือสินค้าแต่ละอันน่ะ มันจะมีค่าคอมมิชชั่นของมันเนาะ สินค้ามีค่าคอมมิชชั่นของมันอยู่แล้ว แต่สมมุติเราปล่อยไปได้สามตัวเงี้ยก็ได้ สามร้อย บาทเนาะ อ่า สิบชิ้นก็ หนึ่งพัน บาท ก็คือมันตกชิ้นละร้อยเนาะ อ่า ทำได้ สี่วันรับสูงสุด สี่ สี่พัน บาทเนาะ แล้วก็พิเศษโบนัสรางวัลอีก คุณมีสิทธิ์เพิ่มถึง เก้าพันหกร้อย บาทเนาะ ก็คืออันดับที่หนึ่ง เงินรางวัลที่ได้คูณสอง เนี่ยครับ มันจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้สำหรับ Youpik เนาะ Youpiker นะ สำหรับ Youpiker เนาะ ก็คือคนที่สมัคร Youpik อ่ะ ก็คือเป็น Youpik ธรรมดา คนที่สมัคร Youpik แล้วเป็น Youpik ธรรมดา มันจะไม่สามารถแชร์ได้ว่างั้นเถอะ อ่า แต่ถ้าเป็น Youpiker มันก็ถ้าเป็น Youpik ธรรมดา มันจะสามารถทำได้แค่ช็อปไง ซื้อสินค้าสมัครมาเป็น Youpik ธรรมดาก็ซื้อสินค้า แต่ถ้าอัปเดต อัปเกรดรหัสเป็น Youpiker มันจะสามารถแชร์ได้ และได้ค่าคอมมิชชั่น แล้วก็มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ได้เนี่ย อ่า กิจกรรมแบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคุณมีสิทธิ์เพิ่มถึงพิเศษเนาะ รางวัลโบนัส คุณมีสิทธิ์เพิ่มถึง เก้าพันหกร้อย ชวนเพื่อนช็อปจนติดท็อป เรามีรางวัลโบนัสเพิ่มให้ อันดับที่หนึ่งนะครับ เงินรางวัลที่ได้คูณสองนะครับ อ่า อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ห้าพัน บาทเนี่ย ไล่ลงมาเนี่ย รายละเอียดตามเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นคนที่ผมชวนมาเป็น Youpiker นะครับอ่าคนที่ผมชวนมาเป็น Youpiker เนาะ ชวนมาเป็น Youpiker ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นชวนเพื่อนช็อป Youpik เนี่ยนี่ฮะเนี่ยอันนี้คือสินค้าที่เราสามารถ ชวนเพื่อนเข้ามาช็อปได้นะครับผมอ่า มี สินค้าก็จะเป็นตามนี้ครับเนี่ยก็เราแชร์ไปไม่ยากครับ มันจะมีปุ่มแชร์อยู่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเครื่องสำอางผมบอกเลยเนี่ยเอามาขายให้ <laughs> ที่ เนี่ยเครื่องสำอางอันเนี้ยขายให้ผู้หญิงขายดีมากเลยผมได้ไปหลายชุดละขายไปหลายชุดละเนี่ยครับมันจะอันเนี้ยจะเป็นเงินที่เราได้รับเห็นไหมสองร้อย สองร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์เนี่ยอันเนี้ยคือถ้าเราแชร์อันเนี้ยแล้วมีคนเขาซื้อเนาะซื้อผ่านแอปหรือว่า อ่าซื้อผ่านเราเราทำ dropship อะไรเงี้ยเราก็จะได้ค่าคอมตรงนี้แหละแล้วก็จะได้โบนัสพิเศษอะกิจกรรมอะหนึ่งร้อยอ่า สิบชิ้นก็ปาไปพันหนึ่งละ ก็ไปที่คำว่าแชร์ชวนเพื่อนตรงนี้ครับอ่า สำหรับคนที่เป็น Youpiker แล้วนะเนี่ยครับมันก็จะมีทั้ง Facebook มีทั้ง ไลน์ อะไรเงี้ยหรือคุณจะ Copy รูปภาพดาวน์โหลดเนี่ยมันจะดาวน์โหลดรูปภาพดาวน์โหลดรายละเอียดแล้วคุณก็ไปใส่คำโปรโมททีหลังเอาก็ได้ เนี่ยสินค้ามีเยอะแยะมากมายครับเนี่ย สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ เสร็จแล้วทีนี้ยังไม่จบยังไม่จบ มันก็ยังมีกิจกรรมอันนี้อีกอ่าห้าร้อยบาทอ่าแชร์สนั่น อ่าแชร์สนุกรับสนั่นเนาะห้าร้อยบาทกดเข้าไปดู แชร์สนุกรับรับสนั่นห้าร้อยบาท อันนี้ จะหมดเวลาอีกยี่สิบสามชั่วโมง เปิดซองกดเปิด ตอนนี้ผมมีอยู่สี่ร้อยหกละ มีอยู่สี่ร้อยหก เฮ้ย มีอยู่สี่ร้อยหก สี่ร้อยหกจุดสี่หกบาทยังขาดอีกเก้าสิบสามบาทเนาะ ก็ มันจะเป็นกิจกรรมแชร์เนาะมันจะมีให้กดแชร์ตรงนี้เนี่ย ให้เราแชร์ไปครับแชร์แชร์เอ่อมันจะเป็นอืม มันจะเป็นการแชร์ครับแชร์ไปทาง Facebook ทาง ไลน์ อย่างเงี้ยหรือให้คนรู้จักช่วยกดให้หน่อยฮะสมมุติรู้จักเขาเออเนี่ยเราร่วมกิจกรรมห้าร้อยอยู่นะ เอ่อเดี๋ยวเราแชร์ไปให้ทาง inbox เดี๋ยวกด สแกน คิว อาร์ Code ให้หน่อยนะอะไรเงี้ยอ่ากดสมัคร Youpik กดอะไรเงี้ยให้หน่อยอ่าแล้วเราก็จะได้เนี่ยครับห้าร้อย ห้าร้อยบาทอ่า เพียงแค่กดแชร์ตรงนี้ไปเนี่ยอ่า แล้วก็ อันนี้ครับอันนี้เด็ดมากเป็นการอัปเดตอัปเดต Youpik เนาะ ได้คูปอง หนึ่งพัน คราวที่แล้ว Youpik มันต้องอัพอัพอัปเกรดรหัสนี่คืออัปเกรดครั้งเดียวเนาะครั้งเดียวแล้วใช้ตลอดชีวิตเลยอะ ครั้งที่แล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้มันเหลือตอนนี้ปรับมาเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนเดิมอ่ะก็คือราคาปกติ ก็กดเข้าไปเนาะ เพื่อนๆที่โหลดแอปมาใหม่นะครับแล้วรหัสเชิญอย่าลืมรหัสเชิญนะฮะเดี๋ยวผมจะให้รหัสเชิญไว้พอโหลดพอโหลดแอปแอป Youpik เนี่ยมันรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ Android ก็ไปโหลดที่แอปที่ Google Play เนาะ เอ่อ iOS ก็ไปโหลดที่ App Store ครับผม ก็อย่าลืมนะฮะ รหัสเชิญใช้ หนึ่งสี่สามเก้าหกหนึ่ง นะครับ ย้ำนะฮะ พอโหลดแอปเสร็จติดตั้งเสร็จกำลังสมัคร ไม่ว่าจะสมัครผ่าน Facebook ไลน์ หรือเบอร์มือถือ หรือว่าอีเมลนะครับ รหัสเชิญให้ใช้ หนึ่งสี่สามเก้าหกหนึ่ง นะครับผม อ่า เสร็จแล้วทีนี้ อ่า มาที่หน้าหลักเนาะ หน้าหลัก ในส่วนของ Youpik ตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณสมัครแอปมาเสร็จแล้วอะ แล้วคุณอัปเกรด ห้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ เพื่อเป็น เอ่อ YouPicker เพื่อเป็น YouPicker อันดับแรกที่จะได้นะก็คือ หนึ่ง ได้เงินคืนเวลาช็อปเนาะ อ่า แชร์ได้ค่าคอม แล้วก็นี่ครับ ได้รับส่วนลด หนึ่งพัน บาทเนาะ เป็นคูปองเนาะ อ่า นี่ครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เป็นโปรเนาะ เป็นดีล ง่ายๆอ่ะ คุณโหลดแอป Youpik มาสมัครเสร็จปุ๊บ คุณไปที่คำว่า YouPicker ตรงนี้เนาะ YouPicker หลังจากนั้นคุณก็เลือกของที่คุณจำเป็นต้องใช้อ่ะ ส่วนมากก็จะเป็น อ่า อย่างเช่นเนี่ยชุดมีด เครื่องสำอางอะไรเงี้ย อ่า ซื้อแล้วก็ได้เงินคืนอยู่แล้ว เพื่ออัปเกรดเป็น YouPicker ก่อนเนาะ มันจะไม่เสียโอกาส คราวที่แล้วโปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ค่อยมีใครสนใจไง ตอนนี้มันกลายเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว คนที่คราวที่แล้วก็มีคนเขารีบฉวยโอกาสไปเนาะ เนี่ยครับ ก็จะมีชุดหม้อมีกระทะ โอเคครับผม ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ Youpik เนาะ มีโปรเด็ดๆอยู่ สาม โปรเนาะ เนี่ยตอนนี้ กิจกรรมเนี่ย อ่า งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงไม่มีแล้วสำหรับ Youpik ครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปมันจะยาว